เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกนะกับน้องบอลเหมือนเดิมน้องบอลระแวงซิ่งใช่ปะ เอ้ยฉายาอะไรวะที่ตอนสุดท้าย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ระแวงซิ่งอ่ะ น้องบอล
เออ
ขึ้นสามหกศูนย์นะมารอบนี้นะเป็นธรรมดานะฮะ อ่า
แหมรถพ่วงมันไปนะเนี่ยไปไม่ได้นะ
อ่า นี่ดูดูลีลาสับเกียร์ เสียยวนอยู่ไหนเสียยวนตลาดควายอ่ะ เดี๋ยวจะไปหาเสียยวนอยู่วันไหนก่อน
คุยบอปลานะ
เออ เอาดูเอา วันนี้พาลูกชายมาด้วยนะ นี่ พาน้องโฟกัสมาด้วยครับ ไม่ได้ลงคลิปนานนะ
โอ้ยเสกเสกไม่รู้เรื่องเลย
มัวแต่ ยากธุระครับ ตอนนี้เสร็จแล้วก็กล้องอาจจะไม่ชัดนะ โอ้โห หล่อๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ หล่อๆกันทั้งนั้นเลย
ไอ้ต้นเสกนะ
เออมันจะแทรกขึ้นมานะ ตีไฟไว้ ตีขวาไว้เลย อย่าให้ขึ้นโอ้อันนี้หล่ออ่ะนี่ใครวะ
ฮานามิ
นะอานามิ นี่ครับสามหกศูนย์ล้วนๆนะ เป็นหัวใหญ่เลยครับ หัวโรบอคอปเลยนะ ตอนนี้ก็งานเทอยู่หน้าหมู่บ้านอ๊อดดั๊มซิ่งเองครับ นี่อันนี้ก็บินยูคาซิ่งเนี่ย มันซูมได้ไหมไหน ไหนก็นี่ นี่บินยูคาซิ่ง โอ้ตีนเป็ดลงเลยอ่ะ เออ นี่แบบคนเช็คเที่ยว อ่ะดูลีลาถอยเทก่อน รถติดยาวเลยนะ งานขยายถนนครับ เออเอาสับยกสับยก ถอยก่อนมากัน
ยกยกไม่ได้
เออ โอ้ นิ่มนะ ถึงว่านิ่มนะ เออทำใบขับขี่หมดเท่าไหร่ตกลงแน่นอน
ห้า
ห้าพันแก้วแค่ห้าพัน อืม เดี๋ยวจะไปทำ จริงไง
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก็ จะดูใครจะขับกันนี้
ก็นี่แหละเรามาขึ้นแทน
เสร็จเลย
อืม ใกล้แล้วไม่กี่เดือนแต่รถขึ้นรอไม่มีบ่
นะ
เออก็เกี่ยวข้าวไม่เป็นไรหรอกวะทิ้งมาลบสองนะ ทิ้งมาลบสองแล้วนะเก่งเงินตอบสอง นี่ครับทางที่เราวิ่งไปจำกัน จำกันได้นะครับ
เปลี่ยนลูกปืนมาแล้วมันไม่หายสะเทือน
ลูกปืนตัวไหน
ปืนเราเราหน้ามันสะเทือนมาก
มันสะเทือนแบบไหนมันมันเวลาเบรกมันเป๋หรือไง
ไม่มันตึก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 
ตึกตึก ก็ไม่ก็ปกตินะไม่ตึกไม่ตึกแรงดีละ
ลูกเป็นกับลูกปืนเป็นกับยาง
เอ็งดูคันส่งยัง ดูเช็คดูคันส่งมันคดมันอะไรหรือเปล่า ถ้ามันคดมันอะไรมันกินลูกปืนเลยนะ ยัง
โอ้วิ่ง ทีละ
เออ
พันหกร้อยโลเนาะสามวัน
เออ
สองวันสามวัน
พันหกร้อยโลระยะทางอ่ะเออ มันไม่เคยเหลือเลย
ก็มีแต่นี่สมุทรปราการเนี่ย
เออ จะเหลือเนี่ยมันมันช่วงล่างมันมันรับบทหนัก
ไปขึ้นเขาปากเลยโอ้ยังไกลอ่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงเขาตะโกอ่ะตอนไป
ลงอ่ะไปลงเขาตะ
อ่าไปลงเขาตะโก
ตะโกขึ้นกลับขึ้นเขาปาก
เออ เอครับ สามหกศูนย์นะ ไม่ธรรมดานะพัฒนามาจากพี่หลง พี่ <laughs> หลงปากโลเป็นไง เออควายประดับเลย
เนี่ยได้ไปวิ่งสมุทรปราการแล้ว
เออโอ้ไม่ได้มาทางนี้นานนะแต่มาแล้วรอบหนึ่ง นี่ครับ ไม่ได้เข้าไปป่าเด่นนานแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่บ่ายๆเย็นๆเดี๋ยวไปหาเสียยวนกัน อยู่บ่อปลาอยู่ในดาพิชชิ่งเปล่า
ประเด็น อืม เกือบไปใช้โรงเรียนตลาดควาย
อ๋อเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปดูเสียยวนขึ้นสองร้อยครับ ในยินข่าวขึ้นมาร์กเอกสองร้อยนะ เดี๋ยวไปดู อ้าว ถึงบ่อแล้วครับบ่อรับดินนะ โอ้ถนนดีนะวะ
ปาดทั้งวันเนาะ
เออ ปาดกดอัดกดอัด อ้าวไม่ลง นี่ หก เอ็ม หกศูนย์ พึ่งหลวงอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้พึ่งหลวงไปแล้วเหรอ
ใช่ยัง
ไม่รู้อ่ะตอน ก่อนที่นั่นยังนั่นอยู่ เห็นอยู่ เอาละมั้งมันออกไปแล้วมั้ง
เห็นตะดินมาขี่รถมา
นะ ป้าเด่นมาเนี่ยเจอใครจะได้เจอกับป้าเด่นเนี่ย ป้าเด่นมาดูงานมาเนี่ย <laughs> นี่บ่อรับดินครับ มีโคมัสุ ซันนี่นะ ที่เห็นเห็นอยู่ครับ โอ้ทางนู้นซันนี่อีก
เอา
สามคันสะดวกทางในเข้าทางนั้น เราไปนี่นะ
นั่นแหละ
เรามารอเอาเนี่ย นี่รุ่นเจ็ดหรือเปล่า รุ่นแปด โคมัสุ
เอาเขาจะตอบบอลเลย
โอ้อันนี้ไม่ได้เนี่ยจมหมดแคทครับเนี่ย ยืนท่าอย่างเงี้ยเลยว่าเสียเอวรถตัวใหญ่อย่างเงี้ยเลยเสียเอวนั่น น้ำมันสวิงมันไหลมาอยู่ข้างเดียว เป็นไงเงินเดือนเงินอะไร เงินคล่องไหม อะ
เอา
เอ
แต่มันได้น้อยอยู่
อ เฮ้ย ธรรมดามัน ไปอีก โอ้ สักหน่อยก่อน ให้ตอนนี้เขากำลังเออมันทำงานก็ทำไปอย่างเนี้ยใช่ไหม แต่อีกสักหน่อยเนี่ยเฮ้ยมันไม่ได้นะถ้ามันอยู่ไม่ได้มันไม่ได้นะ
นั่นแหละ
ไอ้นี่อยู่ไม่ได้ไม่ได้นะต้องจัดให้มันหน่อยหนักๆเงินเดือนอ่ะ <laughs> ค่อยดูอ่ะเขาจะหาทางแบบ เองอยากได้รถปิกอัพไหม ใช่ไหม เดี๋ยวจะ ดาวให้เออจริงเชื่อเชื่อ หัวอกเท่าแก่เรารู้มาหมดแล้ว
ไม่ได้ขับคันนี้
ฮะ
ไม่ได้ขับคันนี้
เออเนี่ยแต่งสวย เนี่ยโชว์น่องเหมือนลายของนำโชคเลย สวยดุดี
ถอดจาก คันนี้แหละไปใส่คันนู้น
เออ เขาย้ายไปหมดทั้งคากระจกยอจาน
นั่นแหละ
ขากระจกทรงยอจาน ถ้า <coughs> เขาก็จะออกรถให้ให้เราผ่อนเอาถ้าเราออกจากเขาเราก็ไม่มีเงินผ่อนด้วยล่ะ <laughs> เชื่อเชื่อ แล้วเอารถจอดไหนนอนไหน
รถจอดบริษัท
เออ อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชมคลิปที่สองนะคลิปนี้มันจะยาวเกินครับ นี่